เอาละครับก็ต่อไปได้ครึ่งหนึ่งจะเรียกว่าครึ่งดีไหม ประมาณนี้นะครับสำหรับหนึ่งต่อเจ็ดสิบสองเซต้าตัวนี้นะครับ จากค่าย Fang Da Jing ค่ายภาษาจีนฉันไม่รู้จะอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ ก็นะครับตัวนี้เป็นสเกลหนึ่งต่อเจ็ดสิบสองนะครับ งานจีนนะ แต่บอกเลยว่า อืม หล่อกว่าที่คิดนะ ตอนแรกคิดว่าแบบเออเรียบๆนู่นนี่นั่น แต่หล่อกว่าที่คิดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ขั้นตอนการต่อ ฉันเตือนไว้เลย หนึ่ง เจ็บมือนะครับ สอง อย่างว่าบ้างในบางจุดนะครับ สิ่งที่ที่จำเป็นเพิ่มเติมก็คือในส่วนของน้ำมันหรือวาสลีนนะครับ เพราะในส่วนเนี่ยชิ้นที่เป็นจอยอ่ะค่อนข้างมีความฝืดและความแน่นนะครับ ก็ทานิดนึงแต่ทาเยอะนะ ทานิดนึงแล้วก็ใส่ล็อกใส่อะไรอย่างเงี้ยจะง่ายมากนะครับ มาหมดนะตัวนี้นะครับ ตัดเดือย ขวานรู ติดกาว หยอดน้ำมัน ทาวาสลีนมาหมดนะครับทำใจนิดนึงถ้าใครจะซื้อนะฮะ เจ็บมือแน่นอน อ่ะนี่แต่มันแลกกับด้วยความหล่อของน้องนะ นี่นี่นี่แค่ครึ่งตัวนะ นี่นี่ดีกว่าที่คิดไว้เยอะมากนะ นึกว่าจะมาแบบเรียบๆจืดๆนะครับ แต่ดีดูน้อง เออหล่อว่ะหล่อหล่อหล่อเซต้าตัวนี้หล่อนะครับ และไม่ต้องห่วงนะครับในส่วนของเรื่องการแปลงร่างเป็นเครื่องบิน เพราะเขาใช้ชิ้นดัมมี่ในการแปลงร่างเป็นเครื่องบินนะครับ บอกเลยนะ ถอดบางชิ้นส่วนของส่วนตัวเท่านั้นนะครับ เช็คคู่มือก่อนนะ อย่าเพิ่งประกอบแล้วติดกาวนะครับ อย่างเช่นชิ้นหน้าอกเนี้ยต้องถอดเอาไปแปะในส่วนของดัมมี่ กระโปรงต้องถอดเอาไปแปะในส่วนของดัมมี่นะครับ ดังนั้นอย่าเผลอติดกาวในส่วนที่จะต้องถอดเอาไปแปะของดัมมี่ที่จะเอาไปแปลงร่างเป็นเครื่องบินนะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะเนาะต่อต่อเพิ่มนะครับ แค่นี้สองชั่วโมง สองชั่วโมงนะ ก็แสดงอิทธิฤทธิ์อภินิหารอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่แนะนำให้มือใหม่นะครับ ไม่แนะนำให้มีมือมือมีใหม่ มือใหม่นะครับ เพราะว่าขั้นตอนอาจจะต้องใช้เทคนิคและความรู้นะครับ นิดนึงนะครับ แต่ถ้ามือใหม่อยากลองได้ใจเย็นๆ ดูคู่มือดีๆ และมีสติในการประกอบนะครับ ก็ไปตามหากันดูได้ถ้าใครสนใจหนึ่งต่อเจ็ดสิบสองเซต้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าต่อเสร็จแล้วเนี่ยน้องจะหล่อขนาดไหนจะคุ้มค่าการเจ็บมือค่าเหนื่อยไหมนะ